สามวิธีทำสิ่งที่ไม่รักให้ได้ทำในสิ่งที่รัก ถ้าคุณเอาสามวิธีนี้นะไปใช้กับสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันจะเป็นสะพานนำพาตัวคุณเนี่ย ได้ไปทำในสิ่งที่คุณรักที่จะทำมันจริงๆในที่สุด แล้วปุ้ยก็สรุปมาให้สามวิธีง่ายๆที่คุณจะเอาไปไปทำไปใช้กับชีวิตของคุณได้เลยตอนนี้เลย และสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือหนึ่ง หยุดกล่าวโทษสิ่งที่ทำ ไอ้การกล่าวโทษว่าโน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีนั่นก็ไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมา มันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย การที่เรามีอะไรทำ มันก็ยิ่งมันก็ยังดีกว่าการที่ เราเคว้งคว้างไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไร สอง ทำสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ การที่เราเป็นคนตั้งใจทำอะไรให้ดีที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่มานั่งเสียดายเสียใจทีหลัง แล้วก็พูดประโยคยอดฮิตว่า รู้งี้พยายามทำให้ดีตั้งแต่ทีแรกแล้ว สาม ให้คุณค่าในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ ด้วยความรู้สึกรัก การที่เราทำอะไรด้วยความรักเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นคุณค่าแล้วก็พอใจในสิ่งที่เราทำอยู่ เพราะว่าโลกใบนี้เป็นกระจกเงาบานใหญ่ เราส่งอะไรออกไป มันจะสะท้อนกลับมาให้เราในสิ่งเดียวกันที่มากกว่าเสมอ เกมของชีวิตมันก็เหมือนกับเกมของบูมเมอแรง ความคิดการกระทำคำพูด มันจะย้อนกลับมาหาเรา ด้วยความแม่นยำในแบบที่เราเองเนี่ยก็คาดไม่ถึงไม่ช้าก็เร็ว ถ้าวันนี้ เรา ทำอะไรอยู่หรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย แต่เรามองเห็นคุณค่า เราใส่ความรักเข้าไปเนี่ย โลกเขาก็จะสะท้อนสิ่งเดียวกันที่มากกว่าเนี่ยกลับมาให้เรา มันจะเป็นสะพานพาเราเนี่ยได้ไปเจอสิ่งที่เรารักมันจริงๆสิ่งที่มันใช่สำหรับเราจริงๆสิ่งที่เราคิดว่าเราทำแล้วมีความสุขเราทำแล้วเรารักเราทำแล้วมันเราหลงไหลมัน ในที่สุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ